สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะครับ PCX นะครับ 150 cc นะครับผม คันนี้สวยมากนะครับ รถเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะ มีแค่ลูกค้าเก่านะครับทำสีใหม่มานะครับ สวยๆเลยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม เครื่องเดิมนะครับ มีไล่เม็ดมาอย่างเดียวนะฮะ ไล่เม็ดไล่ข้างทั่วไปนะฮะ ขับขี่ดีนะครับผม ท่อเดิมๆ ชุดสีนี่สวยมากนะ เป็นสีออกน้ำเงินนะฮะ มีมุกๆด้วยนะครับ หน่อยหนึ่งนะ แต่สวยดีนะครับสีนี้ ท่อเดิมนะครับ ยางหลังดอกเหลือๆเลยนะครับ เครื่องดีมาก ไม่มีดังนะครับผม แฮนด์เดิมๆ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งมา 44,000 โลนะครับผม คันนี้นะครับขับขี่ดีมากนะครับผม เครื่องดีไม่ดังไม่ควันนะครับ ข้างไม่ดังควันไม่ไหลนะฮะ โดยรวมสวยสะอาดมากนะครับ พร้อมใช้งานเลย ใครหา PCX สวยๆอยู่นะครับผม สีสวยๆนี่คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ สวยมาก คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ 61,900 บาทนะครับผม มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ